So what we get drunk, so what we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what we go out.
สวัสดีครับกับพบกับผมกับกายแคสเกมครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเกมกับอากาศ เกมชื่ออะไรนะ อ่านไม่เคยออกเลย โอเคครับผมหลังจากที่ผมกลับหายไปนาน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 นู่นเลยนั่นผมไม่สบายนะฮะผมและไม่ต้องสงสัยว่าหายไปทำไมนะฮะ โอเคครับเราผมจะมาลองเล่นเกมอาร์ค ชื่อมันอ่านไม่ได้อะอ่านไม่รู้เรื่องเลยชื่อ โอเคโอเคเราบ่นไม่มากเราไปเล่นกันดีกว่า อืมเปิดมานี่เอ้ยแมลงวันมาจากไหนเนี่ย อุ้ยแมลงวันเยอะแยะเลย กูเกลียดแมลงวันเลยเนี่ย ซ่อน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 เหรอ อืม หามันไม่ได้ออกมา เข้าไปแซ่ อ้าวตอนนี้กินโอ้ย โอแมนมันไล่ผมแล้วโอ้ยโอแมนไม่ได้ไล่ผมเพราะมันแมลงวันเยอะจังเดี๋ยวนี้คนนิยมใช้ skin เหรอ แถมมันตัวอะไรมันกำลังตามผมไปเขียวตามทำไมไป เฮ้ยมันตามผมเปล่าวะ <laughs> แค่นี้ผมก็เก็บเอาแหลกแหลก เก็บทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เจอตัวไหนใหญ่ก็หนีแค่นั้นอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยว้า โอ้ยค้างคาวค้างคาวหนีก่อน หัวเล็กเราไม่กินฮะผมใจดีพอฮะ มันไม่มีจุดให้แดกเลยเนี่ย เอาคุณพระเอาคุณพระเอาคุณพระ โอโอจัมโบจัมโบ อู้ยใจเย็นใจเย็นไม่ เอาแค่เกมมัน
กินตอนนี้เลยลูก เดี๋ยวมันไม่มีแรงกันยา
ครับ แม่กำลังนั่งแคสเกมเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแคทเดี๋ยวค่อยแคท
มันเป็นไรแกแคสแล้วเนี่ยกินยาก่อนก็ได้ตอนนี้แกกำลังกินจุด เต็มไปหมดเลย
อ่ะ เออเออเดี๋ยวกูป้อนยาลูกกูก่อน
มาแดกกูทำไม
มันกินข้าวนานแล้ว เดี๋ยวฤทธิ์ยามันไม่พอ
แม่ตัวอะไรก็ไม่รู้แดก เฮ้ยแต่ตัวแม่งใหญ่อยู่เนาะ
อีซี่เธอไป
แม่แดกผม
มาบังแม่ทำไมเนี่ย มาบังแม่ทำไม
เล่นเล่นแดกผมได้สักตัวอย่างเงี้ย โอเคฮะพวกเราจะไม่เราจะไม่ยอมแพ้นะ เราก็จะเล่นตาต่อไปกัน
นั่งลูกแป๊บนึง
นี่กินยาอยู่แล้ว
พี่พี่เขาแค่เกมอยู่ออกไปห่างๆ
โดนตัวหาแดกก็โดนแมงมุมแดกเว้ย ไอ้พวกงานไง เราจะไม่ฮะเราจะไม่หยุดที่นี่อูนาซา หลุดมาจากไหนเนี่ย ดาวอะไรเมื่อกี้นี้ แดกจุดเออมันผมแดกจุดไม่ได้ อย่า ไอ้นาซาหัวด้วย
ไปตัดไหมก็แล้วกัน
แดกกูทำไมเนี่ยฮะ
สองเข้าจ่าเวร วันไหน วันพรุ่งนี้ ไปตัดไหมเลยเธอ
มาตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่สิบเอ็ดนะฮะ
สอง เขาจะบอกว่า
ไอหัวกล้วยโอ้ยสีฟ้าตัวแม่งโคตรใหญ่เลย จะแดกผมไหมจะแดกผมไหมเย้มันไม่แดกกูเพิ่งมา ตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหเบบี้ตัวขนาดยักษ์ ผมนี่หนีเลย โอ้หลุมดำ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 มันจะแดกกูแล้วไอ้ ไอ้พึ่งหัวด้วย แดกกูทำไม มา ว้ามึงแดกกูไม่ได้หรอก เพราะแต่ทำไมแถวนี้มันไม่มีจุดเลยอ่ะ อุ้ย เดโซน ที่ตายกูเลยนี่หว่า ไอ้หอเลย ผมอยู่เกมนี้ผมนี่กากเลยอะ
ให้ลูกกินเนี่ยมันรอ
โอ้โอ้ขังคาวขังคาวไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ไอตัวแม่งใหญ่ ไปเลยนะชิวชิวชิวอู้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 กูรอดมาได้ไงวะไอ้เหี้ย เอาเน็ตมีเน็ตหลุดอ่ะ นี่ เกมค้างเลยเป็นไง เฟเฟ่อุ้ยก้าวแก๊กมาไงนี่ จะตายเพราะมึงไหมเนี่ย ลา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 อุ้ยแมงมุม แดกกูอีกแล้วเลย ตัวอะไรฟะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าก่อนดิ อืม ท็อปลิลิต มาลองดู อืมดีขึ้น has better เย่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 แดกกูให้ได้สิเย่เย่ เย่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 อู้อุ้ย เป็นใครโอ้ no ผมกำลังไอโดนสองพันสิบหกไล่ตามมะเขือเทศ ไม่เอออีกแล้วไอเคสเทลเฮียอะไรเนี่ย มึงเป็นใคร แม่เล่นเกมนี้นี่ผมนี่หัวร้อนเลย ผมนี่เป็นโอ้เออ อินเดียนา ชื่อแต่ละตัวนี่แปลกประหลาดเลยนี่เนี่ย ผมก็แปลกประหลาดเหมือนกันปะ อืม ไงหวัดดี หวัดดีอ้าอย่าแดกกู แบ่งตัวได้ด้วย เอาแบ่งตัวได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยเก็บอะไรก่อนลบไม่เอาไม่ดู ตายอะทำไมกูตายง่ายจังนะ เล่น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 เลย แถวนี้อูไม่น่ามีคนไก่มันตามกูแล้ว ใจเย็นนะน้องไก่น้องไก่กิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกักกักก็ไปแล้วไว้อะไรด้วย ตอนนี้ผมกำลังเติบโต ด้วยจุดที่กำลังแดกอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะ แดกจุดกันดีกว่าโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็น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 มาแดกกูทำไม เดินมาหากูทำไมโอ้ยกินให้เรียบอ้า มึงแย่กู <laughs> ผมนี่อยู่นิ่งๆเลยอ้าว ไอ้หอกนี่อยู่นิ่งๆกูก็ต้องโดนแดกนะเนี่ย มาครั้งนี้เราเป็นสีแดงฮะเราจะไม่ยอมให้ ไอ้เหี้ยข้างๆมันโคตรใหญ่เลย กูจะไม่โอ้ มันจะแดกกูแล้ว กรีดครับกรีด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 อือหือ มึงจะตัวใหญ่ไปไหนนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ทำไมกูแดกจุดได้นิดเดียวเองนี่ฮะ อุ้ย ซา วันนี้บ่นบ่นระยำแมวเลยทีเดียว อ้าว คอนเน็กอิสโล พีทเวท สรุปกูต้องรอใช่ไหม มาละ เกมแม่งกากกับกูแหลกวะเนี่ย แป๊บนึงนะออกมา เฮ้ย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  โอเคผมจะลองใช้ไอ้นี่ดูนะ ทำไมกูใช้ไม่ได้ บอกว่าคูณสามอ๋อต้องบวกก่อน โอเคไหมจ๊ะ คงจะแบบเออสีมือกากอุ้ย ไปไกลไกลไกลไปไกล อ๋อ จะเลิกเล่นแม่งเลยนี่ มาเด็กจุดหัวร้อนจริงๆ ไอ้กล้วยไอ้หัวกล้วย ทำอะไรกันเจ้าเนี่ย ผมไม่น่าบ่นเลย คนมากไปมันไม่ดีงั้นค่อยๆขยับแล้วกันโอ้ สุ่มที่เกิดให้กูดีๆหน่อยก็ได้นะเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอหน่อยนะอะไรไม่ให้ไม่ให้ โยโอ้โหนี่อัปโปรโบร กูไม่ต้องการให้มึงเป็นโปรอ่ะโทษที โปรมากเกินไปไม่ดีเดี๋ยวเมา ถุยคนละโปรกันละ ตัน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 มันไล่กูมาแล้วมันไล่กูมาแล้ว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  ตอนนี้ฮะผมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสกอร์โอ้โห โอ้ เออ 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 มึงเรียกกูทำไม หรือมึงมองไม่เห็นกูกันแน่นี่ฮะ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้ะใจเย็น เราจะไม่เบียดเบียนกันใช่ไหม เออเว้ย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  มึงเด็กกูแล้วมึงหนุกเหรอฮะเอามามา ร้อน ร้อน สู้ตายฮะอ้าว สู้ตายกูตายจริงๆเว้ย มาเราจะไม่ยอมต่อไปฮะเราจะเล่นต่อไป ไม่กลัวหาแล้วแล้วอ้าว แค่เกิด แค่เกิดมากูยังโดนแดกเลย เกมนี้อะไรเนี่ย อ้าวจุดไม่มีอีก แล้วกูจะแดกอะไรล่ะทีนี้ สักยี่สิบสกอร์กูยังทำไม่ถึงเลย หรือเปล่านะถึงเปล่าวะ ถึงสิถึง ไอ้ชีดาดีไม่มีคนเลยวะไม่เห็นมีใครเลย เอ๊ะเอ๊ะเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว อุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่บึ้มใจเย็น ขอเป็นใหญ่สักด่านว้ากูดีก่อนแล้ว อายุแล้ว ถ้ามึงจะบิ๊กบึ้มขนาดนี้นะ เอาเว้ยสามสิบสกอร์แล้วเว้ย ไปตามแดกตัวเล็กดีกว่า โอ้ยเฮียยังไงกูก็ยังไม่เล็กอยู่ดี โอ้ยนาซาบอนี่ไม่ใช่ เอาไว้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเว้ย ไม่ไม่อยากแดกไม่ โธ่อุตส่าห์ ทำได้ดีเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ดีสุดแล้ววะ ดีสุดก็ได้แค่นี้เหรอวะไม่ ไม่ยอมสิครับอย่างนี้มันต้องเล่นต่อ เฮ้ยแดกกูหน้าตาเฉยเลย ไม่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 ยอมไม่ยอม ต้องดิ้นรนต่อไปไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ ถ้าเราอืมมีแย่งแดกกันทีละตัวตัว ถ้ามันแย่งแดกแล้วมันแย่งแดกไม่แดกผมนะ มันก็ว่าไปอย่างนะ เออเกมนี้มันมีให้แดกนี่หว่าต้องแดกให้ได้ แต่กูตัวใหญ่กูก็ต้องไปคิดตัวแดกตัวเล็กอยู่ดีนะ เนอะเนอะแดงนะ แดงจะไม่แดกกูใช่ไหมนะ โอ้มันตามรุมกูได้ ผมเป็นแค่ลูกกระจอกเท่านี้ ได้โปรดจะกินผมเลย สัตว์ พองตาย ผมจะอ้อนวอนอืมขอพระเจ้า ไม่ให้โดนไอ้พวกนี้แดก ตัวไม่ใหญ่ว่ะ <coughs> ตายตายตาย ตายตายเล่นเกมแล้วกูจะตายเว้ย มาเราจะหนีกันต่อนะเราจะอืมไม่สน พวกกระจอยไรพวกนี้ แมป โอเคเลิกเล่นเลิกเล่นกูหัวร้อนละหัวร้อนละบ๊ายบายครับบาย